สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินเชื่อเมืองไทยแคปปิตอลนะครับผม เป็นสินเชื่อที่กู้ได้ง่ายๆ เพียง ห้าพัน บาทนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำเพื่อนๆก็สามารถกู้เงินได้แล้ว ห้าพัน บาทนะครับ ในยามวิกฤตเศรษฐกิจโควิดตอนนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเดือดร้อนกันแน่เลยนะครับ
ขอเวลาเพื่อนๆสักเดี๋ยวนะครับ คลิปนี้ก็จะมีแจกเงิน wallet ให้กับเพื่อนๆนะครับ โดยที่ปอมจะแจกเงินมูลค่า หนึ่งร้อย บาทให้กับเพื่อนๆ แปดสิบ คนนะครับ อ่า เพื่อนๆก็สามารถมาสุ่มรับกันได้เลยนะครับ โดยกติกาก็ง่ายๆนะครับ เพียงเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และคอมเมนต์ มาคนละ หนึ่ง คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆชื่นชอบเลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ปอมก็สร้างซองของขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ช่วงเวลาการแจกลิงก์ ซองของขวัญนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถไปกดรับได้นะครับ เวลาเนี่ยก็จะแจ้งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมา ติดตามกันได้นะครับ ว่าจะแจกเวลาไหนช่วงเวลาเนี่ยอยู่ในคลิปนะครับ ปอมจะไม่บอกเวลาให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆต้องดูคลิปวิดีโอจนจบ
ก็เดี๋ยวเรามาดูสินเชื่อเมืองไทยแคปปิตอลกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกู้ได้จริงไหม ห้าพัน บาทนะครับ โดยสินเชื่อเมืองไทยแคปปิตอลเนี่ยวงเงินการกู้เนี่ยเขาจะบอกว่ากู้ได้ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ เงินเดือนหรือรายได้ของผู้กู้เนี่ย ไม่ระบุรายได้ก็คือในส่วนตรงนี้น่าจะคาดการณ์ว่า ไม่ระบุรายได้ก็คือแบบมีรายได้เท่าไหร่ก็ได้มั้งนะ เดี๋ยวเราต้องไป ดูข้อมูลกันอีกทีนึง ก็เป็นผู้มีรายได้ ก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีรายได้ เออ แค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่เช็คเครดิตบูโร ครั้งแรกเนี่ยให้กู้ ห้าพัน บาท ผ่อนไปเลย สาม เดือนสำหรับเมืองไทยแคปปิตอล และก็จะเพิ่มวงเงินให้อีกถ้าเพื่อนๆเป็นลูกค้าที่ดีนะครับ ผู้กู้เนี่ยจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ระยะเวลากู้เงินเนี่ยคือตั้งแต่ สิบ เดือนถึง ยี่สิบสี่ เดือน แต่วงเงิน ห้าพัน บาทครั้งแรกเนี่ยที่เขาจะให้เพื่อนๆกู้เนี่ยก็คือผ่อน สาม เดือนนะ ตรงนี้นะครับสินเชื่อเงินด่วนจากบริษัทแคปิตอลนะครับ เป็นเพื่อนๆต้องเป็นคนไทยมีอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็เป็นคนที่มีอาชีพด้วยนะ ไม่มีงานทำอย่าไปสมัครนะ ผมบอกเพื่อนๆแล้วนะ บางคนเนี่ยไม่มีงานทำแล้วก็มาบอกว่าสมัครสินเชื่อไม่ผ่าน ไม่แปลกครับ มันต้องไม่ผ่านอยู่แล้ว ไม่มีงานทำ อ่า แล้วครั้งแรกเนี่ยกู้ได้ ห้าพัน บาท ผ่อนนาน สิบถึงยี่สิบสี่ เดือน อ่า แต่ตรงนี้เราก็ต้องฟังเงื่อนไขจากผู้ให้บริการสินเชื่อในสาขาของเมืองไทยแคปิตอลอีกทีนึงนะครับ อ่า มีเงินค้างอยู่ในบัญชี ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท นับย้อนหลัง สาม เดือน ในบัญชีของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆจะต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ค้างไว้ทุกเดือนนะฮะ ย้อนหลัง สาม เดือน อ่า ลองไปเช็คกันดีๆ ก่อนจะไปสมัคร ไม่ใช่เสียเวลาไปสมัครแล้วไม่ผ่าน เสียเวลากันอีกนะ อ่ะ อันนี้นะครับ มันก็จะเป็น รูปภาพ จาก ผู้คนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเนี่ยไปกู้มาละ จำนวนเงินที่กู้เนี่ย ห้าพัน บาทหากอะไรต่างๆเนี่ยห้าบาทแล้วก็วงเงินคุณเหลือเนี่ยที่เพื่อนๆจะได้รับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเอออันนี้อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็น case study เป็นตัวอย่างที่เขากู้มาแล้วเราได้มา ห้าพัน บาทตรงนี้นะฮะ อ่าตรงนี้เขาจะบอกว่ากู้ได้ทุกอาชีพสินเชื่อเงินเดือนดอกเบี้ยถูกเมืองไทยแคปปิตอลนะฮะ อ่าดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งกู้ได้ทุกอาชีพไม่ค้ำไม่ใช้ผู้ค้ำนะรับเงินเต็มจำนวนแต่ตรงนี้ที่ผู้กู้เนี่ยบอกน่าจะเสียห้าบาทเนี่ยน่าจะเป็นค่าทำธุรกรรมอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าแล้วก็ดอกเบี้ยถูกรับเงินทันทีปิดก่อนกำหนดลดดอกเบี้ยให้อีกนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสามารถนำเงินไปคืนก่อนกำหนดก็อาจจะ ได้ลดดอกเบี้ยลงไปอีกนะครับผม อ่าเดินทาง เพื่อนๆเนี่ยสามารถเดินทางไปกู้สินเชื่อที่สาขาเมืองไทยเนี่ยใกล้บ้านท่านใกล้ใกล้บ้านของเพื่อนๆได้เลยนะแล้วเอกสารที่เพื่อนๆจะนำไปขอกู้เมืองไทยเนี่ยสินเชื่อเมืองไทย ห้าพัน บาทเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยนำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ statement ย้อนหลังสามเดือนนะหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงด้วยถ้ามีถ้าไม่มีก็ statement ย้อนหลังสามเดือนไปนะแล้วก็บัตรพนักงานอาจจะใช้ในบางกรณีนะแล้วก็ บิลค่าไฟฟ้าเนี่ยอาจจะต้องใช้ในบางกรณี แต่มีติดไว้ด้วยก็ดีนะบิลค่าไฟเนี่ย อ่าแล้วตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะขอดูยอดเงินย้อนหลังของเราสามเดือนนะครับเพื่อนๆก็เตรียมไปให้ครบนะตัวอย่างที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวิธีการขอกู้นะจะได้ชัดเจนเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เข้าใจยาก มีเงินค้างอยู่ในบัญชีทุกเดือนไม่ต่ำกว่าเดือนละห้าร้อยบาทจะดูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดหรืออาจจะดูวันที่หนึ่งของเดือนถัดไปด้วยนะฮะนี่ยกตัวอย่างเช่นสิ้นเดือนมีนาเนี่ยต้องมีเงินค้างอยู่ในบัญชีห้าร้อยบาทสิ้นเดือนเมษาเนี่ยจะต้องมีเงินค้างอยู่ในบัญชีห้าร้อยบาทแล้วก็สิ้นเดือนพฤษภาเนี่ยต้องมีเงินค้างอยู่ในบัญชีอีกห้าร้อยบาทนะครับผมอ่าในส่วนตรงนี้นะฮะ ตัวอย่างที่สองนะฮะเจ้าหน้าที่จะช่วยดันในกรณีที่ มีเงินในบัญชีต่ำกว่าห้าร้อยบาทอาจจะมีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เพื่อจะให้เราผ่านนะครับทำยังไงบ้างล่ะ หากเดือนพฤษภาเรามีเงินต่ำกว่าห้าร้อยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะให้เรานำ statement ย้อนหลังของเดือนกุมภามาเพิ่มนะฮะหรือหากในเดือนมีนาเรามียอดต่ำกว่าห้าร้อยบาทเนี่ยอาจจะต้องมากู้รอบหน้านะครับเพราะว่าจะได้ใช้ข้อมูลในเดือนนี้แล้วก็ จะได้เพื่อนๆจะได้มีเงินห้าร้อยบาทค้างอยู่ในบัญชีด้วยอะไรประมาณนี้ อ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์จริงจากผู้กู้สินเชื่อเมืองไทยแคปปิตอลมาแล้วนะครับเขาบอกว่า บอก บอกต่อจ้าสินเชื่อเมืองไทยแคปปิตอลสิบนาทีรู้ผลอนุมัติ ส่งได้ห้าเดือนวงเงิน ห้าพัน เสียค่าธรรมเนียมห้าบาทอันนี้นะครับก็ไปแคปมาจากโพสต์ในกลุ่มสินเชื่อที่ คนเขามาพูดคุยกันนะอ่าอันนี้ได้จริงจากไปมาแล้วสาขาท่าพูดนครปฐมอ่าประมาณนี้ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นรีวิวต่างๆนะครับนะพอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อตกลงในการกู้ยืมเงินจากเมืองไทยแคปปิตอลนะครับโปรดนำสมุดคู่มือการชำระเงินมาด้วยในกรณีที่ท่านค้างชำระค่างวดเกินท่านจะต้อง เสียค่าติดตามทวงถามเนี่ยแปดสิบบาทต่อครั้งถ้าเพื่อนๆค้างนี่เพื่อนๆจะต้องเสียเงินเพิ่มอีกแปดสิบบาทนะ อ่าในส่วนตรงนี้เขาก็บอกว่าโปรดระวังนะครับเพจปลอม ไลน์ปลอม ไลน์แอดปลอมนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับให้เพื่อนๆติดต่อเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ สอง สี่ แปด สาม แปด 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 เมืองไทยแคปปิตอลโดยตรงนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะขอกู้สินเชื่อตัวนี้นะครับอ่าก็ลองเข้าไปสอบถามที่เมืองไทยแคปปิตอลได้นะครับผมเบอร์นี้นะฮะเมืองไทยแคปปิตอล ศูนย์ สอง สี่ แปด สาม แปด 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 นะครับผมขอให้คุณโชคดีผ่านการขอกู้สินเชื่อกับเมืองไทยแคปปิตอลก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสินเชื่อเมืองไทยแคปปิตอลนะครับ
และเวลาการแจกซองก็อยู่ที่เวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ จะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามากดรับสิทธิ์กันได้เลยนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ